มันเกือบได้ทั้งห้องแล้วล่ะ แต่มันจะมีอยู่คนนึง
คนหนึ่ง
ใครคะ
นายเติ้ล
ครับครู
ครูสั่งให้เธอทำอะไรมาส่ง
ก็วาดรูปตามโจทย์บนกระดานเลยครับ
เข้ามา เธอวาดรูปอะไร
ตามโจทย์เลยครับครูอันเนี้ย
อ่านสิโจทย์หน้ากระดานเขียนว่าอะไร
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเจอครูที่แคนทีนอ่ะ เขาบอกว่าจะให้เราวาดอะไรสักอย่างมั้ง
ช่วงนี้ฉันว่างๆพอดีกำลังอยากวาดรูปมาก
มาแล้วค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่พูดมากไม่ทำอะไรเลย
ก็ดีๆได้กลับบ้านไว
รีบเรียนรีบสอนรีบกลับบ้านโอเคไหมคะ
ตรงนี้เนี่ยน่าจะแจกกันบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยกลับบ้านเลย
รู้มากรู้ดีนายก้าวจิรายุใช่ เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรกันไปคะลาย
ไทย
ไทยค่ะ
ลายไทยลายไทยลายไทยถูกต้องค่ะ
เห็นนิกกี้บอกว่าครูจะให้พวกเราวาดรูปใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าครูจะให้พวกเราวาดรูปลายไทยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยอยากวาดอะ
กลับไปบ้านเต็มที่วาดแล้วก็มาส่งครูพรุ่งนี้โอเคไหมคะ
โอเคครับ
คะแนนเต็ม20ค่ะ
เยอะนะเยอะเลย
เยอะ
เปลี่ยนเกรดเลยอะ
ถ้าส่งตรงเวลาเพิ่มให้อีก10
ว้าวดีมากเลย
ดูบนกระดาน สิ่งที่ครูจะให้วาดกลับบ้านไปนะลูกนะคือลายไทยที่เป็นลายนี้ พรุ่งนี้มาส่งนะคะลูก อ่ะไปประชุมก่อนนะ
สวัสดีค่ะ เพราะอันเนี้ยถนัดเลยเพราะแกก็เคยแบบอันดากับออมก็เคยไปประกวดนี่เนาะใช่ปะ
ใครวาดไม่ได้เนี่ยทักมาหาเรานะเดี๋ยวเราช่วย
ว่าแต่ไอ้เติ้ลมันหายไปไหนวะไม่ได้ยินเสียงมันเลย
ไม่ได้ยินเสียงมันเลยอ่ะ
อ๋อมันอยู่นี่ค่ะนี่หลับจน no สน no care ไม่สนอะไรเลย
เติ้ลตื่นเพื่อนหมดคาบแล้วเติ้ล ไอ้เติ้ลตื่นเพื่อน
ครับครู
ครูอะไรล่ะ ครูอะไรเพื่อนมึงเอง
เอ้าครูไม่สอนแล้ววันนี้
มาแล้วจนไปแล้วค่ะ นี่เติ้ลโน่นเขามีกันบ้านเนี่ยให้ส่งกันบ้านตามนี้นะโจทย์อยู่บนกระดาน
เนี่ยดีนะพวกกูเนี่ยใจดีบอกมึงว่ามีกันบ้านไม่อย่างนั้นน่ะมึงไม่มีส่งโดนหักคะแนนอีก
ครูขอบคุณทุกคนมากนะ
ไปกันดีกว่าพวกเราเริ่มเรียนแล้ว
อย่าลืมนะโจทย์อยู่บนกระดานเนี่ย นี่ของแกสวยนะ
สวยไหม
เออลายเส้นคมมากเลยอ่ะโอ้
ตรงเวลาเป๊ะค่ะลูก
สวัสดี
สวัสดีครับ
พลอยเก็บการบ้านมาส่งครูครูยังไม่รู้นะว่าใครจะได้20หรือว่า30นะลูกนะ
แน่นอนค่ะ
โอ้ยแก
โอ้ แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะ แค่การลงดินสอใส่กระดาษก็รู้แล้วว่าใครตั้งใจมากน้อยกว่ากัน
ครูขา หนูโล่งมากเลยค่ะ
ทำไมคะ
คือแบบหนูแบบกดดันมากเลยค่ะที่จะส่งการบ้านให้ครูค่ะเนาะพวกเรา
มันเกือบได้ทั้งห้องแล้วล่ะ
อุ้ย
แต่มันจะมีอยู่คนนึง
คนนึง
ใครคะ
นายเติ้ล
ครับครู
ครูสั่งให้เธอทำอะไรมาส่ง
ก็วาดรูปตามโจทย์บนกระดานเลยครับ
เข้ามา เธอวาดรูปอะไร
ตามโจทย์เลยครับครูอันเนี้ย
อ่านสิโจทย์หน้ากระดานเขียนว่าอะไร
ลายกนก
อีกที
ลายกนก
ฮะ อีต้อนมึงบ้าปะเนี่ย
อธิบายเพื่อนฟังว่า
โอ้
แม่งลายกจริง
ลายกนก แขนข้างซ้ายไม่ค่อยดีด้วยเก่งเนี่ย
มันคือลายกระหนก
มันไม่ใช่ลายกระหนกครับ
มันอ่านว่ายังไง
ลายกนก
ลายกระหนก
ลายกนก
ลายกระหนก
ลายกนก
มันอ่านว่าลายกระหนกทุกคนมันอ่านว่าอะไร
ลายกระหนก
ผิดลายกนก
มันอ่านว่าอะไร
ลายกระหนก
ลายกนก
เฮ้ยนี่มันเถียงกันกูเริ่มไม่มั่นใจแล้วหรือมันอ่านว่าลายกนกวะเนี่ย
กูก็อ่านว่าลายกนกวะ
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรลายกนกก็ลายกนก
เฮ้ยตกห้องดิครู
ครูขาทำไมเป็นลายกนกไปได้ล่ะคะ
เธอเถียงไปชนะแล้วได้อะไรเถียงกับคนประสาท ฮะเธอชนะแล้วเธอได้อะไร
ก็ต้องยอมเหรอคะ
ให้มันผ่านพ้นไปให้มันผ่านพ้นชั่วโมงนี้ไปมันอ่านว่าอะไรลูก
ลายกนก
เออเต้ยมึงถูก
เฮ้ยสวยเลยอ่ะแม่งทำได้ไงวะ ยอดรัก
ไป อ่ะสรุปคะแนนนะลูกนะ
ครับ
มีคนได้30คนเดียวนะลูกเนาะ มีคนหนึ่งได้30คือ ปรบมือให้ตั้นลูก
เก่งมาก
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า